สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเชือกผูกชิงช้านะคะ สไตล์ที่ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ ให้เหมือนคาเฟ่เลยนะคะ อันนี้เป็นชิงช้าไม้นะคะ สั่งซื้อจากแพลตฟ้านะคะ เขาก็จะเจาะรูมาให้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะผูกเชือกแบบไหนที่แบบออกมาสวยเหมือนคาเฟ่นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ร้อยเชือกก่อนเนาะ ให้ร้อยออกฝั่งด้านตรงข้ามนะคะ กะประมาณแล้วนะคะ ให้ประมาณ1คืบฝ่ามือนะคะ มันจะได้ออกมาเป็นสวยๆแบบสไตล์แบบอย่างนี้นะคะ ดูเหมือนยากนะคะ แต่ไม่ยากนะคะ ประมาณ1ฝ่ามือนะคะ ปรับขนาดเชือกให้เท่ากันนะคะ ทั้งสองข้าง ประมาณนี้นะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ วนเชือกมา1ลูป2ลูปนะคะ แล้วก็กำเชือกไว้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาเชือกตัวฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งที่ยาวๆ มาคล้องเข้าด้านในตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงเชือกตรงนี้ให้ตึงนะคะ ดูลักษณะตรงนี้นะคะ แล้วก็หมุนเลยค่ะ หมุนเชือกฝั่งที่ยาวๆนะคะ ผู้หญิงก็ต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ หมุนไปประมาณ 4-5 รอบค่ะ เชือกชิงช้าเราจะได้สวยๆนะคะ ถ้าจะให้เท่ากันนะคะ มานับฝั่งนี้เราหมุนไปกี่รอบนะคะ 1 2 3 4 5 6 ประมาณ6รอบนะคะ อันนี้4รอบแล้ว หมุนอีก2รอบนะคะ1 2 3 4 5 6 เชือกนี้ซื้อที่ไทยวัสดุนะคะ 14 ขนาด 14 มิลนะคะ แต่รูที่เขาเจาะให้ทางร้านเจาะให้บอกว่า 20 มิลนะคะ แล้วทางร้านก็แนะนำให้ใช้เชือกขนาด 14 มิล ไทยวัสดุขายเมตรละ 21 บาทนะคะ 1 2 3 4 5 6อ่ะโอเค เมื่อครบ 6 แล้วนะคะ ก็เอาปลายสาย ฝั่งนี้นะคะ อ้อลืมบอกไป คือ ซื้อมาของกุ้งนะคะ จะซื้อมาฝั่งละ 6 เมตรนะคะ 6 เมตรให้เท่ากับขนาดบ้านของเรานะคะ ตรงตำแหน่งที่เราจะไปแขวนนะคะ ข้างละ 6 เมตรนะคะ ตัดเป็น2เส้นนะคะ ให้ทางร้านตัดให้เลย 2 เส้น เราจะได้ไม่ต้องมาตัดเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงตรงนี้ให้ตึงนะคะ แล้วก็ดึงเชือกสั้นที่เรา เหลือไว้ตอนแรกนะคะ ดึงตรงนี้ให้ตึงนะคะ มันก็จะล็อกกันพอดีนะคะ ใช้แรงนิดนึงนะคะ ในการดึงนะ ดึงตรงนี้ให้ตึงได้ขนาดที่ เราพอดี เนี่ยค่ะ ก็จะแข็งแรง ไม่หลุดแน่นอนค่ะ ไม่หลุดแน่นอน แล้วก็สวยงาม ก็จะดึงนิดนึงนะคะ ดึงแน่นๆนะทั้งสองฝั่งเลย ยิ่งดึงเยอะยิ่งแน่นนะคะ แล้วเวลาเรา นั่งชิงช้าเชือกมันก็จะมีการคลายตัวนะคะ เชือกมันก็จะมีการยืดหยุ่นไปด้วย แล้วก็ยิ่งแน่นไปด้วยนะคะ แต่เชือกขนาดนี้ไม่ขาดแน่นอน ดึงทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็รูดมา นี่ได้ แบบที่เราต้องการแล้ว สวยงาม แล้วส่วนที่เหลือก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ มาหมุนหมุนหมุนอย่างนี้ สวยงาม เอาเทปมา ติดไว้ก็ได้ หรือว่าจะปล่อยไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ นี่ทุกคนสามารถทำได้ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย นี่สวยงามเหมือนคาเฟ่เลย เราจะไปแขวน ข้างบนกันนะคะ เดี๋ยวแขวนเสร็จแล้ว เดี๋ยว มาแชร์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ ความหนาของไม้ชิงช้านะคะ ไม้ชิงช้านี้ ความกว้าง 30 เซน ยาว 70 เซนนะคะ แล้วก็หนา 30 นะคะ ตรงนี้หนา 30 มิลนะคะ ก็จะแข็งแรงหน่อย ดูหนาๆหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนสามารถทำเชือกผูกชิงช้าได้ด้วยตัวเองนะคะ ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ